วันนี้อัปเดตความท้าทายของดอลลาร์นะครับ ที่ต้องฝ่าไปให้ได้นะครับ เหมือนเรือที่อยู่ท่ามกลางพายุนะครับ ให้คุณอยู่ 3-4 ประเด็น ประเด็นแรกนะครับ ตอนนี้รัฐบาลสหรัฐอเมริกากำลังยื่นอุทธรณ์ ต่อศาลนะครับ เพราะว่าศาลตัดสินว่า ประธานาธิบดี สหรัฐเนี่ยมีอำนาจมากเกินไป ในการจัดเก็บภาษีทั่วโลกนะครับ รัฐบาลสหรัฐ เห็นคำตัดสินนี้ครับ ก็เลยต้องยื่นอุทธรณ์ไปครับ ตอนนี้คุ้มครองอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่า จะได้ผลเพียงไรนะครับ ถ้าไม่ได้ผลนะครับ ปีหน้าหรือปลายปีเนี่ย เศรษฐกิจสหรัฐ อยู่ในช่วงที่เรียกว่าดาวก็แล้วกันนะครับใช้คำว่าตกต่ำก็ยังได้ มาที่ผมทำคลิปเมื่อวานครับ stagflation นะครับ คือเงินเฟ้อสูงเศรษฐกิจร่วงแรงงาน ถูกจ้างน้อยลงนะครับ เพราะของมันแพงขึ้นนะครับ เก็บเท่าไหร่ 10 20 30อย่างอินเดียเนี่ยคุณไปดูดิเท่าไหร่50หรือบางตัว สูงมาก นะครับ ต่อไปข้อ3นะครับ เฟด แน่นอน เพราะว่ามีโอกาสลดสูงนะครับ ถ้าไม่ลด ภาค SME อะไรทั้งหลายปวงเนี่ย จะอยู่ยาก นะครับเพราะ สหรัฐ ต้องขับเคลื่อนด้วยเขาเรียกว่า SME นะต้องขับเคลื่อนด้วยเงินในการที่มาอัดฉีดนะครับ ไม่งั้นจะไปต่อยากนะครับ คุณคิดดูว่าภาษีบางประเทศเกือบ 40% อ่ะ เคย สมมุติเคยจ่ายอยู่100เนี่ยเพิ่มไปเกือบ50อ่ะ โอ้มันจะเยอะขนาดไหนนะครับ ฉะนั้น มันจึงเป็นสิ่งที่ ดอลลาร์ ต้องเจอความท้าทายนะครับ ฉะนั้นถ้าเฟดลดดอก ผมบอกเลยว่าดอลลาร์ อ่อนค่าอย่างแน่นอน นะครับใครที่ซื้อ คิดให้ดีนะครับ คิดให้ดีคิดให้รอบคอบนะครับผมเคยเห็นคนร้องไห้ตั้งแต่38 37 36 35นะครับ วันนี้มัน32กว่า มันเคยมาต่ำสุด29กว่านะครับ ถ้านั้นดอลลาร์ถ้าเป็นไปได้คุณหลีกเลี่ยงคุณไปเอาสกุลเงินยุโรปดูนะครับเนี่ยผมดูนะสถิติมันจะบอกไว้หมดเลย ช่วงเวลาไหนที่ดอลลาร์มันแย่ที่สุด นะครับแย่สุดคือ29กว่านะครับแบ่งปันแค่นี้ครับ